ตอนนี้เราอยู่ที่
ภูเวียง
อุทยานแห่งชาติภูเวียงลานอะไรคะ
ลานตากฟ้าซึ่งไม่มีสัญญาณ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
อินเทอร์เน็ต
สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี เล่นเน็ตก็ไม่ได้
ไม่ได้
เราก็จะเป็นคนรักป่ารักธรรมชาติสุดๆเลยค่ะวันนี้และพรุ่งนี้เช้า
แล้วเราก็จะทำอะไรไม่ได้
นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะรอเวลากางเต็นท์หาทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมนะคะทุกคน
ซึ่งเราจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง
ในการกางเต็นท์
ถูกต้อง ตรงนี้น่ากางมากเลยนะตรงรถจอดนี่
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ ตรงนี้แหละเอาตรงนี้
เอาเลยนะปัก
เอาตรงนั้นก็ได้นะที่ริมถนนไม่มีรถแล้วแหละ
ตอนนี้นะคะ เต็นท์เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยไฟนะคะ ไฟนวลนะคะ ตอนเย็นเราจะเปิดไฟวิบวับวิบวับ ตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างคะ
ประมาณ
ประมาณ
34.5 องศา
34.5 องศาก็เท่ากับอุณหภูมิร่างกายเลยทีเดียว <laughs> นี่นะคะปางอุ๋งขอนแก่น อุณหภูมิเช้าวันนี้
10 องศา
10 องศานะคะ ตอนนี้ก็เช้าหรือเปล่าบ่าย
ซึ่ง
3:40
เช้า 10 เที่ยง 20 ตอนนี้ 30
30 พอดีค่ะ 30 องศานะคะ
ใช่ เขามีกระเพราเนื้อย่างให้ด้วยพี่เธอ
เอ้ยเนื้อย่าง
เออ
เราจะต้อง
อยากกินหมูกระทะ
แต่ว่าเราเอาอะไรมาคะวันนี้
ถ้วยร้อนกินด้วยกันได้
ถ้วยร้อนคิดถ้วยร้อนนะคะถ้วยร้อนแต่ต้องไปหาน้ำก่อน
ถ้วยร้อน เพื่อที่จะเอามาใส่ถ้วยร้อนของเรานะคะ
นะฮะ ไปดูสิ
เขาให้เล่นน้ำด้วยเลยนี่ก็เป็นห่วงยาง
โอ้ยไม่มีห่วงยางมีห่วงยาวห่วงยาง
ห่วงยาง
แล้วร่มชูชีพเอาไม่ใช่เสื้อชูชีพ ลานจอดรถ
ร้านค้าสิ่งต่างๆนะคะทุกค้
โอ
น
เรากำลังจะมาดูปางอุ๋งกันนะคะปางอุ๋งขอนแก่นอันนี้ปางอุ๋งฝั่งนี้กำลังปรับปรุง
เขากางเต็นท์กันทางฝั่งนี้จริงๆมันเป็นที่จอด
ปางโอ้ใช่ก็เลยไปไม่ได้
ก็ที่ขับรถ
อันนั้นปางอุ๋งปรับปรุงนะคะฝั่งนั้นกำลังปรับปรุงอยู่ ส่วนฝั่งนี้ก็ ทัน
ย้อนแสง
สวัสดีค่ะเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้กี่โมง 5:30 ดูนาฬิกา ดูนาฬิกา
ตอนนี้เวลาประมาณ 17:30
ค่ะแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเตรียมกินนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่นี่ไม่มีอินเทอร์เน็ตเพลงก็ไม่ได้เอามา คือมีเพลงกันแค่คนละหนึ่งเพลงที่เคยฟังอะค่ะเพราะไม่ได้โหลดไว้สักเพลงหนึ่งนะคะเราก็จะฟังสองเพลงนี้วนไปทั้งคืนนะคะทุกคน
ฟังได้ ใช่ สู้ๆ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะทำ
มือ ต้มน้ำ
ต้มน้ำ ต้มน้ำนะคะต้มน้ำต้มน้ำก็ใส่อันนี้นะคะ
ยังไงต้มน้ำใส่อันนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็ลวกไข่ เรา
ก็ลวกไข่
ช้อน
แล้วเราก็จะมีอันนี้
ต้มเพิ่ม
ทุกคนค่ะคือน้องเรานะคะเขาเอาไข่นะคะใส่ลงไปใน
หม้อร้อน
หม้อร้อนถ้วยร้อนอันนี้นะคะตอนแรกเราก็ลุ้นว่าสุกไหมปรากฏว่า สุก เท่อะ ดีงามมาก
สุกพอดีด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ ผาชมตะวันนะคะ ตอนนี้เรามีคลื่นแล้วค่ะทุกคน <laughs> น้องบอกว่าโทรศัพท์เด้งตึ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 ้งเลย ข้างหลังนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น มันขึ้นหรือยังกำลังจะขึ้น
กำลัง
กำลังนะคะ
นี่แหละ
ข้างหลังมีแล้วค่ะพระอาทิตย์หนึ่งดวง
หนึ่งเดือน
ไฟรถ <laughs> ก็ เราก็มาในคราบของชุดนอนนะคะ เพราะว่าลุกขึ้นมาเราก็ มุ่งตรงมาที่นี่เลยค่ะ มีกระต่ายด้วยหนึ่งตัว ตอนนี้ก็สว่างแล้วค่ะ กี่โมงแล้วอ่ะ
6.24
6:24อีกกี่นาทีพระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ
อีก6 นาทีค่ะ
อีก 6 นาทีนะคะทุกคน ผู้คน ก็เยอะอยู่
เยอะหน่อยเนี่ย
ใช่ ถือว่าเยอะอยู่ ตอนนี้เวลา6:20เรากำลังจะมาดู พระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ นี่นะคะ ไปแล้วค่ะ มา ตอนนี้นะคะ เรากำลังมารอพระอาทิตย์ขึ้น อีกกี่นาที1
ใช่
นาทีก็จะขึ้น
อีกประมาณไม่เกิน2 นาทีค่ะ
ไม่เกิน2 นาทีนะคะ เราจะมาลุ้นกัน
ก็จะมีอันน้อย
อากาศเป็นไงบ้างคะ
ๆชื่น
สดชื่นมากเลยค่ะ อากาศเย็น ตอนนี้น่าจะต่ำกว่า 20 องศา เนาะ
มองเห็นข้างล่างหมดเลย
นี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7:12 นาทีนะคะ เราก็จะมากิน กาแฟ
Coffee
อเมริกาโน่ เราจะสั่งอเมริกาโน่2แก้ว นะ อร่อยไหมคะ อืม ก็มีกาแฟ เราสั่งเอสเปรสโซ่
อเมริกาโน่
เออไม่ใช่อเมริกาโน่สอง